ท่านครับเดี๋ยวถามเลยครับ ถามท่านใช่ไหมครับ สี่คนอ๋อนั่งหน้าสองคน นั่งหลังสองคน ท่านเก็บไปเลยครับท่านเก็บไปเลยสี่คนลงเลยครับ
มันเป็นน้ำไม่ลงแบบระบบทะเล เป็นประมงเขาเกี่ยวกับว่าจะตกหนัก ตอนนี้เราปิดน้ำไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยข้ามไป แห้ง เราดูน้ำ พอเติมน้ำ น้ำไปเลย ตัวเท่า ไหนเนี่ย เข้า มา 8 คนมั้ง ทุกคนเลยครับตอนนี้เหยียดเท้า เหยียดเท้าไปทางหลัง สอง เดี๋ยวก็เอนนอนไปเลยครับ เอนนอนไปเลย มือไม่จับหลังนะครับ เขายังไม่ใช่ท้องมังกรแต่เพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวนะครับผมก็จำเป็นต้องให้นอนนะครับมันจะปลอดภัยกว่า ก็เดี๋ยวเวลาจะเจอเขาจะรู้ตัวว่ามันไม่มีจังหวะให้เขาเหยียบอันตรายนะครับ ตรงนี้มืดหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะ มีแสงสว่างจากตรงนี้ แล้วก็มีที่จอดขึ้นไปเดินชมถ้ำครับ ได้นะฮะได้เลยครับนั่งได้เลย พาไปเดินชมถ้ำครับ ก็เดี๋ยวเดินชมถ้ำนี้เราจะมีกฎบังคับว่าอย่าไปแตะหยดน้ำที่หยดย้อยนะฮะ ชื่อรวมคือถ้ำเล แต่ถ้ำนี้เปลี่ยนไปตามลักษณะความโดดเด่นของแต่ละพื้นที่ นี่คือถ้ำที่คนช้าง คนเดินในเองอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ ถ่ายรูปหน่อย
สองสามพร้อมนะครับ หนึ่งสอง อีกภาพนะครับอีกภาพ หนึ่งสองสาม ครับผม เดี๋ยวไปถ้ำใหญ่กัน ครับผม
ตัวมันจะทำได้
ลำแรกครับท่านลำแรก เดี๋ยวครับได้ครับออกมาอย่างเนี้ยให้สุขภาพแข็งแรง มีเดี๋ยวมีทัพเจ้าสาวขอกิ้งได้ด้วย มีทัพเจ้าสาวขอกิ้งได้ด้วย
เรือก็เบียดคอ พยายามที่จับทางเรือนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เรือมันเบียดกระแทกกันหรือว่าเรือมันเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ยพยายามมองข้างหน้า มองก้มต้องก้ม มาหาปลาแล้วมาพบเจอถ้ำ เป็นที่ 30ที่เราต้องการท่องเที่ยว
ระวังมือนะ ชน
ต้องครับ มีปัญหาเรือล่มครับ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบน่าจะ7 ลำ
ระวังมือนะ ชน
ถ้าเป็นยัง
ว่าเวลาที่ผม ไม่ใช่ว่าใส่หมวกแล้วจะปลอดภัยนะครับ
ครับ เดี๋ยวตรงนี้ตามหลังหัวท่านผู้นี้นะครับ รถของช้าง
ค่อยๆไปนะคะระวังหัวด้วยนะคะ จับมันก็โดนมือสิ
คือว่าก็ง่ายๆนะคือว่าตรงนี้มันเป็นเรือสำรองนะครับ เนี่ยสองคนนี้เป็นเรือสำรองและตรงนี้เป็นโพครับ โพก็เลยข้ามมาที่ประดับประดาของที่แต่งในสมัยนั้นนะครับและก็คือที่เขามาลอดกันก็คือลอดบารมีคุ้มครองครับตรงนี้เป็นโสดให้ลอดช่องตรงกลาง เมื่อแต่อธิษฐานอยากได้เรื่องเงินเดือนเงินแก้วก็ถือข้าวของมาถวายนะครับเป็นการแก้บน นะครับ
สะสมเข้าไป
และก็คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ก็สาเหตุจากการแยกอยู่แล้วนะ คือตอนที่ว่าพอเขาลอดบารมีเสร็จเนี่ยพอเขากลับไปแล้วไปแต่งงานเขาก็พาแฟนของเขามาลอดช่องนี้ และก็นำข้าวของมาแก้บน
นี่จับคู่เลยอ่ะ โอ้นั่นได้การพาเที่ยวค่ะ
สังเกตดูตำแหน่งถ่ายรูป
ไม่รู้ว่าใครไปไหนเหมือนกัน อ่า เอาถ่ายไป ให้เห็นว่าถ่ายให้หน่อยแล้วกัน
ได้ได้
ถ่ายสองคน แต่ก่อนเรือไม่ได้เป็นเก้าอี้นั่งใช่ไหมมันเป็นราบหมดใช่ไหม
ไม่ฮะแบบนี้เลยตั้งแต่เดิมเลยครับ
แล้วตอนที่พี่มาผมไปนอนที่ราบนั่งตรงนี้อ่ะ
ใช่
อ๋อ
ก่อนที่มาประมาณปี5กว่า
ไม่ เออ เรือมันเปลี่ยนไป
อ๋ออ๋อ
จำได้ว่ามันเหมือนมีเบาะให้นอนแล้วก็แบบว่า
คือรุ่นนู้นน่ะมันเป็นรุ่นเก่าเลย แล้วมันค่อนข้างที่ชำรุดแล้วครับเราเปลี่ยน
ที่เคยมานี่เก่านี่ ให้นอนราบ
เมื่อก่อนนะเรือมันเบาะมันเว้าลงต่ำไปนิดนึงแต่แบบนี้ทั้งหมดครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แบบนี้ทั้งหมด
ถามเฉยๆ
ครับครับ
ใจ
แต่เราเปลี่ยนไปแล้วในรุ่น ครับ โทรศัพท์นะครับ น้อยตังค์เลยครับ
โอ้ก็ไหนคะเฮีย ต้มนะคะแข็งตรงนี้นะคะ อันนี้ต้มกว่า ต้มลงไปอีก
ถ้าโดนแว่นคุณพี่ผมว่าจมูกน่าจะไม่เหลือ
ถอดไม่หรอก
เออก็มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วครับ ตอนนี้กำลังกลับทางเดิมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไป
นี่กลับทางเดินไม่ได้
ตอนนี้กลับทางเดิมก่อนครับ เรามาถึงทางเดินแล้วนะครับ นี่ก็จะติดด้วย แต่ก็ยังไงก็ไม่ต้องกังวลอะไรละครับ เพราะว่าผมจะอยู่ด้านหลังคอยหลบเลี่ยงให้นะครับรับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนครับ เราก็จะเริ่มทำการเก็บไม้พายกันแล้วล่ะครับ ใช้วิธีการไต่ไปแล้ว เดี๋ยวบางครั้งบางทีมันมีบางจุดที่ว่าหินมันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วถ้ามองเนี่ยมันอาจจะเหมือนจะโดนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ต้องเชื่อใจและมั่นใจนะฮะ ห้ามทำอะไรโดยพละการ ถ้าผมไม่บอก หมายถึงว่าอย่าไปผลักมัน อย่าไปตะแคงตัวหลบ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นอันตรายมากกว่าเดิมครับ มั่นใจว่าคนพายเรือเนี่ยจะสามารถดูแลให้ได้ครับ นี่คือกระดูกสันหลังครับ เป็นส่วนหาง จนทะลุออกไปก็จะเรียกว่าปากครับ เขาบอกว่าเป็นตัวมังกรที่นอนหลับไหลอยู่ตรงนี้ รอดผ่านตรงนี้ชีวิตจะผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไม่ติดขัดนะฮะ เริ่มมาแล้วนะครับจะเริ่มแคบเริ่มต่ำไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วครับ หนึ่งใน unseen ของจังหวัดตรังอย่างที่ผมบอกนะครับเขาติด unseen ตอนปี 2549 ครับอย่าตะแคงหลบไม่ได้ พอยิ่งตะแคงไหลยิ่งสูงครับ
ใช่มือไม้เออใช่
ปล่อยให้มันไหลไปเลยครับมันปลอดภัยแน่นอนครับ บางทีพอเราตกใจกลัวเราตะแคงหลบคิดว่าจะผ่านมันย ระดับไหลให้สูงขึ้นมาฮะ มันก็จะยิ่งยากลำบากไปอีก ผมนั่งอยู่จริงๆครับผมไม่ได้หลอกทุกคน คือจะมีช่องส่วนตัวอยู่ด้านหลังเป็นช่องพิเศษไว้สำหรับการฝึก คนพายเรือจะรู้ เขาจะนั่งอยู่ด้านหลังเนี้ยแล้วก็จะมองให้ จุดไหนที่ต่ำๆเหมือนจะโดนเนี่ยเราก็จะเบรกเรือไว้ก่อนแล้วค่อยๆกดเรือให้นะครับ มั่นใจได้เลยครับปลอดภัยแน่นอนครับ แต่ด้วยภาวะความกังวลนะแล้วก็เข้ามาครั้งแรกปฏิกิริยาครับสัญชาตญาณการป้องกันตัวเองบางครั้งมันมีสูง พอเราตกใจเราคิดว่า เราต้องตะแคงตัวหลบหรือว่าเอามือไปดักอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัยอืม เป็นไงฮะตื่นเต้นกันดีไหม <laughs> บอกแล้วครับ ความมหัศจรรย์ โอ้โหมันติดใบบัว ไม่โดนหน้าไม่เป็นไรติดแค่ใบบัว เนี่ยถ้าเกิดว่าบางทีอ่ะ นักท่องเที่ยวเขา อยากจะนอนแบบสบายหาที่รองนอนหนุนคอหนุนอะไรเงี้ยไม่ได้ครับมันต้องการให้ ร่างกายเราต่ำจริงๆใช่ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดพอยิ่งหนุนอะไรสูงเนี่ยมันก็ยิ่งอันตรายขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าเรือมันจะไหลไปเรื่อยๆเราจะเบรกไม่ทันนะครับถ้าเกิดพอหนุนหรือว่าตะแคงตัวหลบอะไรเงี้ยฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่จะตื่นเต้นมากกว่านี้อีกเพราะว่าน้ำจะขึ้นสูงหน่อย แต่ถ้าสูงเกินไปเป็นอันตรายเกิน limit เนี่ยเราก็จะปิดถ้ำครับ หมายถึงว่าเราปิดตรงนี้ไง เพราะว่ามันดูแล้วไม่ปลอดภัยครับ แต่โดยปกติแล้วก็ เราจะเช็คอยู่ตลอดว่าให้ระดับมันแค่ไหนถึงจะผ่านได้ไม่ได้อะไรเงี้ย และประกันว่าปลอดภัยแน่นอน <laughs> ฝึกกันนานนะครับกว่าจะทำกันอย่างนี้ได้หลายเดือนเหมือนกัน ฝึกกัน เรียกความชำนาญความช่ำชองต่างๆอืม บางคนมาหลายๆรอบก็ไม่เคยได้รอดเลย ติดตอนประเภทที่ว่า
น้ำขึ้น
น้ำสูงครับฝนตกเลยน้ำมันสูงเยอะ
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะดีที่สุด
ใช่ใช่ครับ
ช่วง
เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ปิดไว้
ไป
น้ำมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนกัน <laughs> แต่ตอนหน้าฝนเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากกว่า และ เริ่มทุกคนเลยผ่าน350 เมตรแล้วเริ่มมีเสียงดังเจียวจ้าวกันแล
เหี่ยว
มันต้องเลี้ยวโค้งตรงนี้มันต่ำหน่อย
ข้างหน้าตื่นเต้นไหมหรือข้างหลังตื่นเต้นกว่า
ไม่รู้ว่าครับเห็นเขาเงียบกันหมดเลย
เงียบเลย
ไปแล้ว
เฉียดจมูกก็เปล่า อย่างเงยหน้าก็ไม่เฉียดนะเงยหน้าเฉียดหัวเลย
ผ่านจุดต่ำหมดแล้วนะครับ350 เมตรไม่มีแล้วครับต่ำไม่มีแล้ว นั่นแหละครับทุกคนครับอยู่ด้านหน้าขวามือของเราครับเยื้องกับหัวใจมังกร
แบบนี้ที่อื่นมีเปล่าพี่
อะไรนะฮะ
แบบนี้ที่อื่นมีไหม
ก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนแบบนี้ครับ
ที่ไหน
นี่ครับทุกคนหัวใจมังกร
ที่ไหนอ่ะ
หลายที่ครับพังงามีพัทลุงมี
นี่หัวใจเหรอ
ใช่ครับ แต่คือบางทีมันระยะสั้นๆหรือว่าไม่นอนแบบนี้ไงฮะ
นี่ใหญ่
พัทลุงมีนอนแบบนี้แต่เข้าไปนิดเดียวก็ออกกลับ คือไม่ทะลุแบบของผม ขุนช้างพังงาก็ ประมาณ70 เมตรทะลุไปเลย มันต้องนอนแบบนั่งแล้วก็ไหลผ่านไปเลย มันมีหลายที่ครับแต่คือถ้าเกิด ถ้าแนวแบบของผมเนี่ยที่นี่ที่เดียว
นอนแบบนอนไปที่เดียว
ใช่ครับนอนแบบนี้ที่นี่ที่เดียว
เมืองนอกก็ไม่มีนะ
ไม่ทราบสิครับเพราะว่าไม่เคยไป
นี่คนจีนมานี่ก็มารอดนะ
ก็โดยปกติมาเลเซียครับแล้ว เป็นชีวิตใหม่แล้วสิ่งร้ายๆสิ่งไม่ดีมังกรทะเลทิ้งไปหมดแล้วนะครับให้มีแต่ความโชคดีกลับเข้ามาในชีวิตกัน ครับ นี่จะเป็นปากทางออกแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ผิดพลาดด้านการบริหารประการใดขออภัยทุกท่านด้วยนะครับหวังว่าคงจะได้รับความประทับใจจากกันนะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงก็กลับมาแวะเวียนเที่ยวชมกันใหม่นะครับ
นี่มาครั้งที่สองแล้ว
มาครั้งที่สอง
ครับครับ อย่าเพิ่งเบื่อครับมาอีกเรื่อยๆครับ ก็ขอให้ทุกท่านลุกขึ้นช้าๆใจเย็นๆนะครับและให้ตรวจดูสัมภาระเข้าของของทุกคนก่อนนะครับ ตรงนี้กันไหวไหมฮะไหวไหม ไหวกันนะครับ